เสียดายมากค่ะ เข้ามาไม่ทัน ตอนนี้ น้าอันสตอม 4135 มาไม่ทันคุณทวดมากลับหัวที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง วันนี้ อันสตอม 4135 เป็นคนมา ลากทวดออกไปจากสถานีกรุงเทพ ลากเร็วมาก ทวดกำลังกลับธนบุรี รถจากไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข 824 ค่ะ หลังจากที่ไปแสดงโชว์ที่กาญจนบุรี สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ก็เลยกลับมาที่สถานีธนบุรีเหมือนเดิม เสียดายมากค่ะ เข้ามาไม่ทัน 4135 อันสตอม ลากเร็วมาก คลิปนี้ก็เลยได้มาแค่นี้ค่ะ